สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมบ้านค่ะที่เป็นบ้านทาวน์โฮมในย่านของจังหวัดสมุทรปราการค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่าภูมิใจนิเวศสามที่นี่นะคะตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์ค่ะอยู่ในย่านของพระสมุทรเจดีย์ค่ะใครที่อยากจะได้บ้านในย่านนี้เข้ามาชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับโครงการที่เราพามาชมกันวันนี้เดินทางได้หลายเส้นทางด้วยกันนะคะจะเดินทางจากเส้นทางสุขสวัสดิ์ก็สะดวกสบายมากๆค่ะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับทางด่วนด้วยวิ่งเส้นสุขสวัสดิ์นะคะสามารถขึ้นทางด่วนจะเป็นทางด่วนพระรามเก้านะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางด่วนเลยค่ะวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกก็ได้เหมือนกันค่ะและในโครงการแห่งนี้เงียบสงบเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจค่ะเอาเป็นว่าพูดขนาดนี้แล้วในบ้านน่าอยู่ขนาดไหนตามไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านหลังที่เราพาไปชมกันวันนี้นะคะบ้านนี้ค่ะอยู่บ้านเลขที่ สามแปดเจ็ดทับหนึ่งสี่สอง ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหาได้ไม่ยากเลยค่ะเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะบริเวณด้านหน้าค่ะจะจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันค่ะบ้านนี้เป็นทาวน์โฮมแบบขนาดสองชั้นค่ะมีสองห้องนอนและสองห้องน้ำมีพื้นที่ด้านหลังค่ะซึ่งคุณสามารถต่อเติมเพิ่มเติมกันได้และเมื่อเดินมาในบ้านนะคะเราจะเจอกับโถงใหญ่ขนาดนี้ค่ะตรงนี้คุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกก็ได้นะคะหรือว่าใครจะทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ค่ะเพราะว่าเงียบสงบมากๆเลยแล้วก็พื้นที่บ้านค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะคะเถิบเข้าไปค่ะตรงนี้คุณสามารถนะคะทำเป็นห้องรับประทานอาหารหรือว่าจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ก็ได้และก็ชั้นหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งห้องน้ำค่ะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะคะเป็นพื้นที่ว่างค่ะคุณสามารถต่อเติมนะคะจะทำหลังคาหรือว่าปูพื้นเพิ่มเติมก็ได้ค่ะตรงนี้สามารถทำเป็นครัวไทยได้อีกด้วยค่ะส่วนด้านบนจะเป็นยังไงขึ้นไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ด้านบนชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมดสองห้องนอนด้วยกันค่ะห้องนอนแรกที่โบพามาชมกันนะคะจะอยู่ในส่วนด้านหน้าของตัวบ้านห้องนี้ค่ะค่อนข้างกว้างเลยค่ะแล้วก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆที่เป็นกระจกใสแบบนี้ที่คุณสามารถรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะพื้นที่ห้องนะคะสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาดหกฟุตได้และก็ยังสามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้พื้นที่ห้องยังมีแบบเหลือๆเลยค่ะและเดี๋ยวโบพาไปชมอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนอนเล็กตรงนี้นะคะใครที่มีสมาชิกในครอบครัวไม่เยอะนะคะห้องนี้อยู่กันแบบสองคนห้องนี้ทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะหรือว่ามีน้องๆหนูๆห้องนี้ทำเป็นห้องนอนสำหรับเด็กเล็กก็ได้เหมือนกันค่ะ และห้องน้ำค่ะที่ชั้นสองจะมีหนึ่งห้องน้ำเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านภูมิใจนิเวศ สาม เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์ ขับไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดใหญ่ ขับตามทางต่อไปอีก สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
สำหรับโครงการภูมิใจนิเวศแห่งนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ หรือว่ามองหาบ้านทาวน์โฮมในย่านของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่านค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย ครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทยค่ะ และยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าอยากให้เราพาไปชมบ้านที่ไหน พิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ